ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ กิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมีในโลกกับ OverTopup นะฮะ เพียงแค่คุณมียอดเติมขั้นต่ำเนี่ยสองร้อย บาทก็สามารถร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผม รางวัลใหญ่ก็คือ พี เอส ไฟว์ Spider-Man สอง Edition นะครับผม แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยนะ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนะครับผม ลิงก์กิจกรรมเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปนี้เข้าไปอ่านรายละเอียดกันได้นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลัง Declan Rice นะครับผม ตัวล่าสุดเนี่ยจะเป็น Box to Box ว่ะนะฮะ แต่ Declan Rice ส่วนใหญ่เป็นสไตล์ไหนอะ Declan Rice Declan Rice น่าจะเป็น Destroy อ้าว Box to Box นี่หว่า ตัวนี้ล่ะ Destroyer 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 หมดเลยนะเอาจริง อืม Destroyer ซะส่วนใหญ่ Box to Box น่าจะไม่มีนะ เอ้ย อันนี้ไปอีกทางหนึ่งนะครับผม Destroyer เฮ้ย มันหลายสไตล์จังวะอันนั้นครับผม Anchorman เหรอ นะฮะ อืม Destroyer ก่อนละกัน Box to Box มีแค่สองเวอร์ชันกับ Standard นะครับผม ต่างจากเพื่อนนะเนี่ย ต่างจากคนอื่นอะเอาง่ายนะครับผม Declan Rice ถ้าให้เดานะ ผมว่าตัวที่ดีสุดก็น่าจะเป็นตัว เก้าหกกันแหละนะน่าจะเป็นตัว เก้าหก Declan Rice ใช่เลย ชัดเจน เก้าหก ดีสุด ตัวที่ใช้ดาวแรกสมัยก่อน สมัยอยู่เวสต์แฮมนะครับผม อืม เก้าหก ดูดีกว่านะ นะเก้าหก เอ้ย มีสองเวอร์ชันนี่หว่า เก้าหก แล้วเป็นสไตล์เดียวกันนะ โอ้ย ได้อย่างเสียอย่างนะ อืม ถ้าจะให้เลือกใช้เหรอ อืม แข็งแกร่งเหรอ ส่งสั้นเหรอ ได้หมดอะ เอาจริงนะ ได้หมดอะ สองเวอร์ชันนี้พอๆกันเลยอะ ไม่ต่างกันมากนะ อีกคนได้แข็งแกร่ง อีกคนได้ ได้สองสั้น ไม่ต่างกันนะ นะครับผม ไม่ต่างกันนะ ดี ดีทั้งสองแบบนะครับผม นะฮะ ดีทั้งสองแบบ ก็เป็นตัวที่ดีเท่ากันแล้วกันนะ นะ แล้วก็จะมีตัวทีมชาติที่เป็น เก้าหก ทีมชาติเหรอ อุ้ย ทีมชาติดูดีว่า แต่ไม่เชิง ไม่เชิง stat ที่จำเป็นจริงก็เกมรับเท่ากันนะ จ่ายบอลอ่ะ จ่ายบอลได้สอง นี่ได้เปิดบอล แต่มันได้กระจิกกระจอกอ่ะ คือได้บอลโทรหนึ่ง แล้วกับตัวหนึ่งได้เกมรุกหนึ่งได้ balance บวกสอง แต่ balance เป็นสีแดงไง สูสี สูสี นะ เก้าหก สูสี น่าเล่นหมดเลย เก้าหก เนี่ย ได้แข็งแกร่งบวกสาม จะได้จะจ่ายบอล เออว่าเก้าหกได้น่าเล่นหมดเลย นะฮะ Declan Rice แล้วเป็นสไตล์เดียวกันนะ นะครับผม เก้าหก น่าเล่นหมดเลยว่ะ โอเค โอ้ ตัวกลางรับ นะครับผม กลางรับเหรอ โอ้โห ความหลากหลายของฟีเจอร์เขียว นะ ความหลากหลายของฟีเจอร์เขียว และยืนกองหลังได้ด้วยนะ ยืนกองหลังได้ด้วยนะ แต่ stat ลดหรือเปล่า นะครับผม แต่เกมรับห่างว่ะ เกมรับสู้พวกนี้ไม่ได้นะครับผม หลากหลายก็จริงแต่เกมรับสู้พวกนี้ไม่ได้ อาร์เซนอลฟีเจอร์เขียว เออว่ะ เกมรับห่างมาก เกมรับห่างมากนะครับผม แต่ก็มาได้ มาได้จบสกอร์ นะ มาได้ความโค้ง แต่มันก็เป็นสีแดงว่ะ ได้แข็งแกร่งอะ หลักๆก็แข็งแกร่งได้ stamina นะ เป็นค่าพลังที่โอเคก็คือจ่ายบอลสองสั้นบวกหนึ่ง นะ แต่เกมรับลบเยอะ นะ ก็จะเป็นตัวเข้าที่ดีที่สุดนะครับผม และตัวล่าสุดอะ เป็น box to box นะ ตัวล่าสุดเป็น box to box สายวิ่ง นะครับผม สายวิ่งยืนกองหลังไม่ได้ นะ สายวิ่งเกมรับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เกมรับดูดีกว่านะ นะแสดงว่าเกมรับเวอร์ชันนี้ดีที่สุดแล้วนะสำหรับดิเคนไรนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเท่ากันหมดเลย เนี่ย ใหญ่มันเท่ากันหมดเลย เกมรับโดยรวมแล้วดูดีกว่าทุกเวอร์ชันเลยว่ะ นะฮะ เฮ้ย ธรรมดาที่ไหน นะฮะ ธรรมดาที่ไหน เกมรับน่ะกินแน่ๆแล้ว ทุกอย่างเลยนะครับผม เกมรับ engagement ความดุดันนะ แต่เสีย stamina ไปนะครับผม เสีย stamina ไป ได้แข็งแกร่งมานะฮะ เสีย stamina ได้แข็งแกร่ง แล้วก็ได้ครองบอล แต่จ่ายบอลก็เสียเยอะ จ่ายบอลก็เสียเยอะ แต่เกมรับแน่นๆเลย เกมรับดีสุดนะครับผม เฮ้ย มันก็น่าเล่นนะ มันก็น่าเล่นนะ ตัวเก้าห้าไม่แย่ไม่แย่ นะครับผม นะ เกมรับแน่นๆอีกตัวหนึ่งเลย นะ อีกเวอร์ชันหนึ่งเลย นะสำหรับ อ่า ดิเคนไรท์นะ โอเค นะ เกมรับน่าจะดีสุดนะครับผม นะ เกมรับน่าจะดีสุด นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเทียบค่าพลังดิเคนไรท์นะครับผม ตัวที่ดีที่สุดก็ อืม โห เลือกยากนะ จะว่าตัวล่าสุดดีสุดก็ overall มันก็ไม่ได้ขึ้นถึง เก้าสิบหก ไง นะ แต่ stat มันน่าเล่นนะ นะครับผม แต่ตัวเก่าเนี่ยมันก็จะได้พวก stamina แข็งแกร่ง ที่หลักๆอะนะ แล้วก็จ่ายบอลที่ห่างกันเยอะ นะครับผม ถ้าตัดเรื่องจ่ายบอลออกเนี่ยผมให้ตัวตัวล่าสุดดีกว่า จริงๆ แต่ตัวล่าสุดมันมันจ่ายบอลอาจจะไม่ได้แม่นเท่าตัวเก่าแค่แค่แค่นั้นเองนะครับผม ก็ โอ้โหแต่มันได้เกมรับที่ที่ดูดีนะ เอาจริงนะมันเอาจริงอะสี่เวอร์ชันเนี้ย พอๆกันหมดเลยว่ะ ตัวล่าสุดแล้วก็ตัวเก้าหกทั้งหมดเนี่ย พอๆกันเลยว่ะนะครับผม พอๆกันเลยน่าเล่นหมดเลย นะสำหรับดิเคนไรท์นะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ เป็นสี่เวอร์ชันนี้ที่ดีที่สุดของดิเคนไรท์นะนะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.